สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีทำสบู่เหลวใสนะคะ โดยเราจะทำทั้งหมด 1 กิโลกรัมค่ะ มีสูตรให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะนำส่วนผสมในส่วนที่1นะคะ มาเทลงในถ้วยตวงนะคะ ก็จะมีเท็กซาพอน N70 165 กรัม ดีไฮตัน KEAS 65 กรัม และเกลือ 30 กรัมนะคะ มี 3 ตัวก็ผสมลงไปในถ้วยตวง แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนผสมในส่วนที่เราเรียกว่าหัวสบู่เหลวนะคะ ปริมาณของสารอยู่ในหน้าที่เป็นส่วนผสมหน้าแรกแล้วนะคะ สามารถไปดูได้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ เราจะนำส่วนผสมส่วนที่2มาละลาย ก็อันดับแรกคือมีกลีเซอรีนเหลวใช้ทั้งหมด 30 กรัม เทลงไปในถ้วยตวงหรือหม้ออีกใบหนึ่งนะคะ และอะลันโทอิน 5 กรัม และต่อไปเป็นน้ำอุ่นนะคะ ก็ประมาณ 50-60 องศานะคะ เราใช้ทั้งหมด 665 กรัม จากนั้นคนให้ละลายเข้ากันนะคะ กลีเซอรีนเหลวและอะลันโทอินก็จะละลายในน้ำ หลังจากนั้นขั้นตอนที่3 เราก็จะเทส่วนผสมที่2 ที่เราละลายเมื่อสักครู่นี้ลงไปในหัวสบู่เหลวที่เป็นส่วนผสมที่1ค่ะ แล้วจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆคนจนให้เข้ากันเลยค่ะ แต่ใช้เวลาหน่อย ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราคนแรงมากเกินไปเนี่ย มันก็จะเกิดฟองล้นออกมาได้เลย อย่างนี้นะคะ พอเราได้ความข้นหนืดตามที่เราต้องการแล้ว แต่ที่เห็นเป็นสีขาวๆนั่นคือฟองนะคะ เมื่อทิ้งไว้สักพักฟองยุบก็จะเป็นสีใส ต่อไปเราจะเติมสารสกัดสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใส่สารสกัดมิกเกรสเบอร์รี่ แล้วก็สารสกัดข้าวโอ๊ตนะคะ ช่วยเรื่องกระจ่างใสและความชุ่มชื้นค่ะ หลังจากใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันเลย เราควรเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดให้พร้อมนะคะ ก็จะง่ายต่อการผสมค่ะ ต่อไปเติมน้ำหอมค่ะ น้ำหอมเป็นหัวน้ำหอมนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยที่เป็นธรรมชาติก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็คนจนละลายนะคะ ให้เข้ากันเลย และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เติมสารกันเสีย ในนี้เราจะใช้เป็นสารกันเสีย DMDM นะคะ ใช้อยู่ที่ 1% ค่ะ ก็ประมาณ 10 กรัม จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สบู่เหลวใส แต่ว่าเราต้องรอสักพักหนึ่งให้ฟองมันยุบ แล้วก็จะกลายเป็นสบู่เหลวใส เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี้ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เทใส่ขวดได้เลย มาลองใช้กันดูนะคะ ฟองโอเคค่ะ ความข้นหนืดโอเค ทางเรามีสูตรสำหรับผลิตปริมาณเยอะๆด้วยนะคะ อยู่ที่ 30 กิโลนะคะ สูตรอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เอาไปใช้ได้เลย หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อมาตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ